สวัสดีครับพี่น้อง มาบัดที่นี่ฝนเย็นเหรอมากินข้าวน้ำกันครับ มีกับข้าวหลายอย่างอยู่มื้อนี้ ลาบปลาดุก เสียนผักสมสมผักเสียนครับพี่น้อง อันนี้ แกงหน่อไม้ใส่ปลานิล ส่วนอันนี้ เป็นหนัง ปลากระเบนครับโอเปอร์แมนหนังปลานิลที่เก่าหันละ <laughs> อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรพี่น้องครับแก้วมังกร แก้วมังกรแล้วก็กล้วยกล้วยหอม พี่น้องครับมื้อวานนี้ อ่าไปซื้อ แก้วมังกรนะครับ มาให้ปายุนะครับมาให้หลานไส้นะครับก็สบาย กินผลไม้เจ้าแรกขาย โลละยี่สิบบาทเจ้าที่สองขายโลละ สิบห้าบาทมาพอเจ้าสุดท้ายก็ได้ได้ซื้ออีกเจ้าสุดท้ายขายโลละสิบบาทออกมาจากสวนอำเภอภูเรือโดยตรงพนาจากจังหวัดเลยนะครับ เอา ธรรมดาละครับ ราคาของบ่ใครคือกันมิฉะนั้นย่ำเฮาซื้อเฮาจังเลือกซื้อเอาพี่น้อง เขาฮ้อนครับมากินน้ำกันพี่น้องมากิน ตั้งไว้พี่เที่ยง อันนี้กระชายดำครับจักหน่อย โอ้ สมพักขั้นเองเลยพี่น้องเนี่ย สมพักเสียง ของหวานมาหนึ่งก้อน อ้าวพริกคือเผ็ดแท้เนาะ อืม ขอบดีพี่น้องครับ ใบประกรูดเผาอ้วน ทอด ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เพิ่งเอี้ยน โอ้เขาย่ายนั่งสีงามว่าดังดำหน้าผงเนี่ย น้ำมาพอดีว่ะที่นี่ พี่นาสีคุดกระชายดำครับสีคุดกระชายดำออกมาแล้วก็สีมา ฝานฝานตากแดดไว้เด้อพี่น้องเด้อสิแพ็คใส่ถุงครับ พี่น้องอย่าลืมอุดหนุนอาจารย์คมแน่ <laughs> สั่งกระชายดำไปดองเหล่าหรือว่าไปเฮ็ดไหว้อยู่ต่างประเทศหรือว่าในประเทศ <laughs> โอ้ยสาปลูกสำนักสิพ่อสั่งเนาะสิว่าที่เนาะ หลายเติบอยู่พี่น้องครับ ได้บ่หน่อยๆเด้น มันบ่ได้รักษายากปานใดมันบ่คือผักครับผักมันปลูกผิดฤดู มันก็เลย อันตรายครับน้ำกับฝนเรื่อยนะครับ ครับนะเขาจะปลูกฤดูหนาว เขาเรียกว่าฝืนธรรมชาติว่ะ <laughs> อืม ลืมแก้วเหรอ ลืมแก้ว ผักก็มีอะไรอ่ะ ผัก เครื่อง ขาดเมื่อไหร่ต้องแก้วได้พี่น้องครับ แต่เขากิน กินน้อยไปสมกัน แกงใส่หัวของเด้เนาะ รอบนี้เป็นรอบผมคั่นเองครับพี่น้องครับแม่บ้านเป็นไม่ได้คั่นรอบนี้รอบอาจารย์คมคั่นครับ ลูกไส้มันมากินพี่น้องครับ ทอด หนังปลา อืม ทอดปลา อิ่มแล้ววะที่เนี่ย นอกมึงครับ น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุยค้นความเจ็บจะใส่ความไข่จะสมีขี้ข้านหาส่วนไหม เอาส่วนสดปลาเนี่ยละกินกับสดแกงปลาเนี่ยละ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เพื่ออยากกินลาบปลาสมบัติเสียนแกงปลาย่างไหลเด้อมากินน้ำกันครับไปแล้ว บ๊ายบาย